โรงเรียนบ้านปากแพรกเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อย หมู่หนึ่ง ตำบลละหาร อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบสาม คน มีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยยี่สิบ คน เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภายใต้การบริหารงานของนายปฏิพงษ์สาปิตา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากแพรก โรงเรียนบ้านปากแพรก มีการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสปท ครบตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับ สาม ดาว และมีผลการดำเนินงานตามมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมทั้งสี่ด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านปากแพรกจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน โดยเน้นความสะอาด สวยงาม ร่มรื่น น่าอยู่ และน่าเรียน มีมาตรการด้านความปลอดภัยในโรงเรียน มีการจัดแหล่งเรียนรู้และบรรยากาศที่ส่งเสริมต่อการจัดกิจกรรมปลูกฝัง ด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี จัดทำโครงการและกิจกรรมพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม รวมทั้งนำผลการประเมินสรุปรายงานโครงการและกิจกรรมมาวิเคราะห์นำไปสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมค่ายธรรมะ กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา เป็นต้น โรงเรียนดำเนินการประชุมครู นักเรียนทุกคนในการค้นหาสาเหตุ และกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ พฤติกรรมเชิงบวก และกิจกรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ให้ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกคน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ซึ่งคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านปากแพรก ประกอบด้วย ความรับผิดชอบ ความพอเพียง และจิตอาสา มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมด้านคุณธรรมของโรงเรียน ผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ครูทุกคนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในด้านข้อมูลข่าวสารสารสนเทศที่สำคัญ และสร้างเครือข่ายในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับหน่วยงานภายในระหว่างโรงเรียน รวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรศาสนาในชุมชน โรงเรียนมีการประเมินคุณธรรม และมีการดำเนินงานด้วยความโปร่งใส ได้รับการยอมรับจากชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ส่งผลให้ได้รับรางวัลโรงเรียนดีประจำตำบล ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นายปฏิพงษ์สาปิตา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากแพรก มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท และมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานภายในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ภายใต้นวัตกรรมการบริหาร บี พี พี Model School มีการกำหนดนโยบาย แผนปฏิบัติงานโครงการ และกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการนิเทศกำกับ ติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานอยู่เสมอ บริหารงานอยู่บนพื้นฐานความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และมีการเผยแพร่ข้อมูลของโรงเรียนสู่สาธารณชน ผู้บริหารมีคุณธรรมจริยธรรม ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน ครองงาน แก่คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกคน ได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านปากแพรกทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท มีการออกแบบการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ใช้สื่อและแหล่งการเรียนรู้ที่สนับสนุนส่งเสริม ในการปลูกฝังด้านคุณธรรมจริยธรรมอย่างเหมาะสม ครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน มีการวัดผลและประเมินผล เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอน มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูภายในโรงเรียน กับครูโรงเรียนอื่นๆ รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอก ในการดำเนินงานด้านคุณธรรมจริยธรรม พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูประพฤติตนอยู่บนพื้นฐานคุณธรรมจริยธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับและได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆอย่างสม่ำเสมอ เช่น รางวัลบุคลากรผู้ทรงคุณค่าของวงการศึกษา รางวัลครูผู้อุทิศตนเพื่อศิษย์ ด้านที่สี่ นักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านปากแพรกทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีการจัดทำโครงงานคุณธรรม รวมถึงมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันภายในโรงเรียน และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม นักเรียนได้รับการปลูกฝังและอบรมคุณธรรมจริยธรรม ผ่านกิจกรรมของโรงเรียน เช่น กิจกรรมค่ายธรรมะ กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา เป็นต้น นักเรียนปฏิบัติตนอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมอัตลักษณ์ที่โรงเรียนกำหนด และคุณธรรมที่สมาชิกในสังคมพึงมี เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น ส่งผลให้จำนวนของนักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ลดลงอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานจัดทำโครงงานระดับห้องเรียน และกิจกรรมด้านการพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านปากแพรก มีความมุ่งมั่น มุ่งหวัง ที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากรและชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดี ที่ประเทศชาติต้องการ